โจทย์ข้อนี้บอกว่าในการยกวัตถุนะครับขนาด 1,000 นิวตันนะครับด้วยรอกเบาดังรูป จะต้องออกแรง E อย่างน้อยเท่าใด จึงสามารถดึงวัตถุนี้ขึ้นได้ อ้าวมาคิดอย่างนี้ดีกว่า สมมติถ้าพี่มองระบบลูกรอกนะครับ ดูรอกตัวแรก เชือกเส้นนี้ก่อน เชือกเส้นนี้ก่อน เชือกเส้นนี้ น้ำหนักวัตถุนะครับจะถูกดึงลงตรงนี้อยู่ที่ 1,000 นิวตัน นี่คือเกิดจากแรงโน้มถ่วงเป็นคนดึงนะครับ โอเค ถ้างั้นถ้าเชือกเส้นนี้แรงดึงเชือกทั้งซ้ายทั้งขวามันคือเชือกเส้นเดียวกันมันต้องเท่ากัน ถ้างั้นข้อนี้จะเปรียบเสมือนว่ามีแรงกระทำจากเชือกเส้นนี้คือ E 1 แรง E นะครับ1แรง แล้วพอลูกรอกลูกนี้ไปเชื่อมต่อเชือกเส้นนี้ขึ้นมาอีก เชือกเส้นนี้มาอีก นี่ตรงนี้มาอีก ไอเชือกเส้นนี้มันจะถูกแรง E 2ฝั่งตัวนี้ครับเป็นคนดึง ถ้างั้นแรงตึงเชือกตัวนี้จะกลายเป็น 2E แล้วเชือกเนี่ยมันก็คือคนละเส้น ถ้างั้นข้อนี้ทั้งซ้ายและขวาที่เป็นเส้นเดียวกันของ 2E เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าตัวนี้จะมีแรง 2E ไปด้วย ถ้างั้น 2E ตัวนี้ก็จะมาดึงขึ้นอีกตัวนึง นี่ไงดึงขึ้นอีกตัวของ 2E แล้วอีหลอบเดียวกันเลยครับ ไอเชือกเส้นนี้เส้นที่3เส้นนี้เลยครับ นี่ยาวมานี่เลย เชือกเส้นนี้ เชือกเส้นนี้ มันก็จะมารับตรงนี้ จากฝั่งข้างล่างที่ดึงคนละ 2E มันดึงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องรับไป 4E รับน้ำหนักไป 4E ถ้างั้นฝั่งนี้มันก็จะมา 4E ด้วย โอเคป่ะ ถ้างั้นข้อนี้มันก็จะเกิดแรงดึงในเส้นเชือกเส้นสุดท้ายเส้นนี้ครับ อีก 4E ด้วย ถ้างั้นตอนนี้ถ้าพี่มองที่ระบบแค่ตรงนี้นะ แค่นี้พอ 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 มองแค่นี้พอ ไม่ต้องไปมองระบบลูกรอกแล้ว เพราะมันจบแล้ว ตอนนี้ ไอ้แผ่นไม้แผ่นนี้ มันถูกดึงด้วยแรงทั้งหมดข้างบนที่ดึงขึ้นนะครับ มันคือ 7E ส่วนแผ่นไม้แผ่นนี้ถูกน้ำหนักดึงลงอ่ะ มีตัวเดียวที่ดึงลง มันคือ 1,000 ถ้างั้นข้อนี้ถ้าพี่ต้องการออกแรง E มันก็คือ 1,000 ตัวนี้แหละครับ หารด้วย 7 โอเคไหมถ้างั้นคำตอบข้อนี้มันเลยกลายเป็นเอา 1,000 หาร 7 ได้ 142.85 นิวตัน โอเคไหมครับ เสร็จเรียบร้อย ข้อนี้จบแล้วนะคำตอบตอบเบอร์ 3 ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ไม่ยาก แต่ว่าต้องเข้าใจเรื่องระบบลูกรอกนิดนึง เพราะว่าระบบลูกรอกเนี่ยมันมีเชือกทั้งเส้นเดียวกันคนละเส้นนะครับ การดึงในเชือกเส้นเดียวกันเนี่ยมันจะมีแรงตึงเท่ากัน แต่มันจะมีทิศทางไปพ่วงกับอีกระบบหนึ่งที่เป็นเชือกอีกเส้นหนึ่งที่มันคล้องลูกรอกไปตัวที่2ไปตัวที่3เนี่ย ต้องค่อยๆไล่ตัวเลขดีๆ ถ้าคำถามข้อนี้ถามว่าได้เปรียบเชิงกลเท่าไหร่คำตอบคือได้เปรียบเชิงกล7เท่า เพราะอะไรครับเพราะเราออกแรงแค่1ใน7แต่เราสามารถยกวัตถุที่หนักได้แต่ว่าระยะทางในการยกมันอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าเราออกแรงน้อยเราก็ขยับมันให้ยกขึ้นนิดนึง นะครับ นะโอเคนะครับน่าจะเคลียร์นะข้อนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายแต่ว่าต้องไล่เรื่องระบบลูกรอกให้เป็นนะครับเกี่ยวกับเชือกเส้นไหนมีแรงตึงเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ทิศทางในการดึงให้ถูกต้องนะครับ